มา อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณอานะ ก็เช่าทุกสภาพนะครับนะเนื้อชินเนื้อได้หมดนะครับได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ อันนี้เป็นพระ โอ้นี่ เห็นไหมครับ ผุมาแล้วอ่ะ นะอันนี้คือพระร่วงนะครับ พระร่วงนี้ก็มีหลายเมืองนะครับมีทั้งสวรรคโลกมีทั้งลพบุรีมีทั้งสุพรรณบุรีนะครับอันนี้คือพระร่วงลพบุรีนะหลังลายผ้านะครับนะนั้นอันนี้ก็นี่ ผมให้ดู นะครับ อันนี้ก็คืออาจจะมีชำรุดอยู่บ้างนะครับ นะครับ ชัดเจนนี่ปะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ <laughs> เห็นไหมครับพระบางองค์ที่ผ่านการใช้เราจะสังเกตเลยนะครับว่าพระร่วงเนี่ยเป็นพระที่ ผมใช้คำว่าเป็นศิลปะที่เรียกว่า สุดยอดนะครับในพระเครื่องประเทศไทยอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็เป็นพระที่ค่อนข้างหายากถึงวันนี้เนี่ยค่านิยมจะไม่ได้แบบ นะดีมากๆแต่ว่าความรู้สึกของผมในคุณค่าของพระเนี่ยผมให้เป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับแต่ใจผมผมอยากให้ดูทำไมเขาบอกว่าพระร่วงสนิมแดงนะครับเป็นเนื้อตะกั่วแล้วเป็นสนิมแดงเราจะเห็นเลยนะครับว่าอันนี้คือตะกั่วอันนี้คือสนิมแดงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยอยากให้เห็นนะครับว่าพระสนิมแดงเนี่ยไขเขาเป็นลักษณะยังไงสนิมเขาเป็นลักษณะยังไงเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอามาดูหลายๆองค์นะแล้วก็จะมาสอนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับนะ เห็นไหมครับ สนิมเนี่ยมันเกิดจากภายในเนื้อแล้วดันผุดขึ้นมา ดันผุดขึ้นมาในเนื้อเห็นไหมครับดันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าสนิมเนี่ยคือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเนื้อนะครับเนาะอันนี้คือฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาจุดที่แบบนี่เอาตรงนี้ เห็นไหมครับอ่านี่เลยเห็นไหมครับแต่เจ้า เอ่อสนิมที่เกาะพุนๆตรงนี้ก็คือเกลือนะฮะที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่แล้วก็หมักหมมจนแบบว่า พุนเป็นรูๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยเห็นไหมครับตะกั่วสนิมแดงก็คือสนิมแดงบริเวณผิวนี่เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือเก่าแบบเดิมสุดๆเลยเขาห้อยมายังไงก็เอาขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะครับเห็นไหมเนื้อชินนี่คือดำสนิทเลยเห็นไหมปึ๊กเลยแบบนั้น นะครับเห็นชัดไหมครับชัดแล้วกดหนึ่งกดเก้าหน่อยเดี๋ยวแบบดูกันอย่างเดียวดูแล้วมันเพลินไงฟังแล้วมันดูแล้ว <laughs> ไม่มีคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาอยากอยากรู้ก็อ่าพิมพ์เข้ามาหน่อยนะหรือกดหนึ่งกดเก้าเข้ามาสวัสดีครับพี่นัชชานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะเห็นไหมนี่ดำสนิทเลยเห็นไหม ปึ๊กเลยอ่ะคือพระเนี่ยมีสนิมคุมทั่วนะแต่พอสมัยก่อนเขาใช้เนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะเลี่ยมเนี่ยคือเห็นไหมเขาเลี่ยมเงินเนี่ย จนผุพังจนบิ่นหักหมดแล้วห้อยจนแบบเรียกว่า ผุกันไปข้างนึงหักกันไปข้างนึงเลยอ่ะอย่างนั้นน่ะนะครับนะเห็นไหม อ่าหลับกันหรือเปล่า นะไม่หลับก็กดหัวใจให้หน่อย นะเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม คือธรรมชาติของพิมพ์เนี่ยเราให้ความสำคัญมากๆแล้วธรรมชาติของสนิมของเนื้อหารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดทำให้พระเนี่ยไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้พระเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ย ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับนะแล้วด้วยธรรมชาติของแล้วด้วยธรรมชาติของการเลี่ยมเงินธรรมชาติของการเลี่ยมเงินธรรมชาติของการที่ผ่านการใช้ศึกมาแล้วทุกอย่างมันไม่มีเสแสร้งอยู่ในพระองค์นี้เลยเพราะฉะนั้นเราควรต้องดูนะครับธรรมชาติของการเลี่ยมด้วยธรรมชาติของการผ่านการใช้การบิ่นแตกการซ่อมบำรุงมาองค์ประกอบทุกอย่างสำคัญหมดทุกอย่างนะครับนะพระแบบนี้คือพระที่เรียกว่าพระคุ้มครองตัวนะครับในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเพราะว่าพระเกจิสมัยโบราณไม่มีสร้างนะหรือว่ามีแต่ว่าก็ยังไม่แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนะครับนะการเลี่ยมการใช้ก็เน้นใช้พระกรุพระโบราณอันนี้คือ เอ่อ พระร่วงนะครับนะ สนิมแดงนะส่วนอันนี้คือชินเขียวซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับอันนี้คืออัฏฐารสนะครับนะ นะครับเป็นพระชินเขียวนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาไม่สูงนะครับพระชินเขียวแต่แบบนี้เป็นพระที่มาตรฐานนะครับนะแล้วก็ยอดนิยมนะเห็นไหมชินเขียวสนิมเขาจะเป็นดำๆอย่างนี้ครับนะเป็นกลมๆดำๆเนื้อเนี่ยชินเขียวก็บ่อยอยู่แล้วสีเขาออกเขียวๆตุ่นๆหน่อยนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เข้าใจง่ายนะครับอย่างนี้จะเป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับเห็นไหมถึงราคาจะไม่สูงแต่ผมบอกให้เลยนะครับว่าอย่างนี้ก็ห้อยแล้วก็มีความสุขนะครับนะ อยู่ที่คนชอบนะครับนะอยู่ที่ความผูกพันนะครับนะ นี่ นะครับ นี่คืออัฏฐารสนะครับ เห็นไหมชินเขียวแต่เราต้องดูไขนะไขดำๆพวกนี้สำคัญเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไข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 นะครับเป็นไขไขเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะมีเลี่ยมเงินโบราณเห็นไหมครับเลี่ยมเงินเนี่ยเขาสนิทมากเลี่ยมเงินโบราณนะครับ นะ